Nigga, it's go time. I rollin' dough with a good grind and I run that hoe with a baton. That's a relay race with a bouquet. They say, can you go marry mine? Biatch. Biatch.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
Wow.
สวัสดีครับผมเชฟเอ๋ย และวันนี้ทุกท่านจะมาพบกับรายการ เชฟ กระทะเมือง และผู้เข้าแข่งขันทั้ง3ท่านมาจาก ขั้นที่1มาจาก พม่าครับ ท่านที่2นี่ครับท่านนี้ครับ นิโกครับ ท่านที่3ท่านสุดท้าย มา
ฮะ เอากูแข่งด้วยเหรอ จริงเหรอ
วัตถุดิบวันนี้ก็คือ มาม่า กึ่งสำเร็จรูป รส ต้มยำ การแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนี้ อะไรกูเซน มา นี่ครับ
ไอสัตว์หายาให้กูด้วยดิ
และเราก่อนที่ผู้ แข่งขันกำลังเตรียมของเรามาดูผู้ชิมกันครับ คุณมาจากไหนครับไม่นำเลยครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สเหลือง
เอ้ย วันนี้ครับเฟิร์นเหลืองจะมาชิมให้เราครับ พร้อมไหมครับ นี่ครับ พร้อมครับเชฟจากประเทศพม่าครับตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง
ใส่เลยครับ
พริกครับ กำลังใส่พริกลงไปครับตอนนี้
โอ้เยอะมาก
เราจะทำมาม่าเผ็ดกันครับ
ต่อมาครับ เชฟจากนิโกครับคุณทำอะไรครับ
ทำมา
ทำมาม่าครับกินเลยครับ
กินมะนาวครับ
กินมะนาวครับ โอ้โห
นี่ครับมะนาวใส่แบบนี้เลยครับ
ใส่แบบนี้เลยนะครับ มาครับท่านที่3ครับ
ใส่ไปเลยครับ
ท่านที่3ครับ นี่คือเชฟ อะไรครับ เชฟอะไรครับ
กูว่ากูเป็นคนบ้าครับไม่ใช่เชฟละ
คนบ้าครับคนบ้าครับ
ไอสัตว์เอากูมาแต่งตัวอย่างนี้ พากูไปซุปเปอร์ดีกว่า
ตอนนี้ คุณทำอะไรครับ
มันมีมาม่าเผ็ดมันก็ต้องมีมาม่าเย็นเหมือนกันครับ
ต้องมีมาม่าเย็นนะครับ
เพราะฉะนั้น ผมจะมาทำมาม่าเย็น
มาม่าเย็นครับดูครับ
มา
ดู แม่งอร่อยสัตว์แน่นอน ผมไม่รู้ครับผมไม่ใช่คนชิมกรรมการนะครับเป็นคนชิม ผมทำให้แดกก็ต้องแดกครับ ไอ้สัตว์ เซนเซอร์เป้ากูด้วยไอ้สัตว์ ตุงหมดแล้ว
ขณะนี้เวลาละอีก2 วินาทีครับ
กูไม่ทันแล้วแหละ กูไม่ทันแล้วแหละ
เสร็จแล้วครับ
นี่ครับเชฟนิโกเสร็จเป็นคนแรกครับ ชื่อตั้งให้ตั้งชื่ออาหารชื่ออะไรครับ
กล้วยมาม่า
กล้วยมาม่าครับเชิญชมเลยครับ
ไอ้สัตว์ครับ
และเชฟ บ้าก็เสร็จเหมือนกันครับในเมนูเลยครับ
มาม่าเย็น จี๊ดแสบดากครับ
โอ้โห ท่านที่3ก็เสร็จเหมือนกันครับเชฟจากพม่าครับในเมนูเลยครับ
เผ็ดถึงซวง
เป็ดถึงซวงดาครับ
ทะลวงถึงตูดครับ
เราถึงตูดนะครับ เดี๋ยวแล้วเราจะให้
กระทืบไลครับกระทืบไลไอ้สัตว์อันนี้คนมีเขาคนเอาแล้วไอ้สัตว์
คณะกรรมการชิมครับ อ๋อมีเอาเหรอ นี่ครับ คณะกรรมการเชิญชิมครับ คุณที่เริ่มจากไหนก่อนครับ อันนี้บอกคนหนึ่งซ้อมอันนี้ใจเย็นเดี๋ยว บอก
ซ้อม
ต้องบอกรสชาติด้วยนะบ่ ชิมบอกพ่อ ชิมเลย
นับ
บอกรสชาติก่อนครับบอกรสชาติก่อน
เผ็ดถึงใจครับใช้ได้ใช้ได้ ร้อนเหี้ย
น้ำครับ ต่อไปนะครับ
นะครับต่อเลย
นี่ครับ
กินกล้วยด้วยกินกล้วยด้วยครับ จะดับเผ็ดแล้ว
จานนี้รอบสุดก็กล้วยนั่นแหละครับ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ น้ำแข็งมึงมากินนะมึงจำไว้
ขอโทษครับ
บอกผมตอบหนึ่งอ่ะคลิปนาน เป็นไงครับรสชาติ รสชาติเป็นไงครับสามถ้วยนี้ <laughs> คุณบ่นให้ใครครับ
ผมโหวตให้ คุณเชฟจานิโกครับ
ให้ก็บอกเสียงนะ
ดีใจสุดๆครับโอ้โห
และบทลงโทษของเราวันนี้ในสองคนก็คือกินของตัวเองให้หมดครับ นี่ครับ
ไอสัตว์
เวน
ไอสัตว์มึงถามกูยังให้กูทำให้ให้กูมาแดกให้อีก มึงดูดิทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ ของใครเนี่ยใครทำเนี่ย กูจะ dislike แม่งให้หมดเลยไอพวกเนี้ย โอ้ มึงยังแดกได้หมดเลย ให้กูแดกจริงอะ ให้กูแดกจริง ทำใจก่อน มาไอสัตว์
นี่ผมมาเอื้อครับ
ร้อนหมดเลย
เฮ็ดผมไปเดี๋ยวเฮ็ดกัน
พวกเขาแดกของเพื่อนได้ไหมครับ
มาแล้วสุดแล้วมาเนี่ย
โอ้โหดูน้ำดูน้ำ
น้ำแดง
อือหืออือ ปากกูแตกเลยตอนแบบ
ต้องบอกคลิปก่อน
คลิปนี้ก็จบกันไปนะครับอย่าลืมกด like และ Subscribe ให้พวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
อย่าลืมนะไอสัตว์กูทำขนาดนี้มึงไม่กดนะไอสัตว์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ